สวัสดีครับผม ช่างต้อมเพชรบุรีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มา modify Wave X นะครับผม Wave X ลูกค้ามาจากกรุงเทพ นะครับผมนี่ครับ มารอตั้งแต่6 โมงนะครับผมบ่ายๆก็กลับบ้านได้แล้วครับ สเต็ป touring Dunlop นะครับผม Wave X Wave X นะครับ เดิมๆ นะครับขี่ไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ ยางใหญ่ๆล้อแม็กยาวๆนะครับอันนี้ก็ผ่าเครื่องนะครับผมทำเต็มเลยนะครับเต็มระบบวันเดียวเสร็จเลย นะครับผ่าเครื่องเปลี่ยนช่วงล่าง การเกินข้อคลัตช์เสื้อลูกแคมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดอยู่นะครับ ส่ง G 140บวกหน้าไมล์160บวกครับผมตัวนี้นะครับ Modify ให้เต็มสูบ มาไกลต่างจังหวัดรอรับกลับไปเลยนะครับผม งานรถงานอะไรนะครับ จัดให้จี๊ดจี๊ดทุกตัวครับ